สวัสดีครับจัดส่งรอบเย็นทันอยู่ครับขอบคุณลูกค้ามากครับเป็น E&C นะครับเป็นเจน2รุ่น EC-302 นะครับผมโอเคนะฮะตัวนี้ก็เป็น น่าสะสมมากฮะก็แถมลูกวีไป5นัดเป้า10แผ่นเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องใส่แบตทดสอบด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนเนาะ ก่อนส่งนะฮะแต่อันนี้มันก็ทดสอบมาแล้วนะฮะก็ถือว่าดีฮะ แต่เราทดสอบอีกทีแล้วกัน เป็นเจน2นี่ทนทานครับนี่ก็ในคู่มือในกล่องมีคู่มือให้น้องมีโปสเตอร์ แถมมาเราก็แถมให้นะครับสวยงามมากฮะอันนี้ก็ นะครับก็ให้ไปเลยนะครับผมไม่ได้เอาเก็บไว้เนาะ ถ้ามีก็ต้องมีให้ลูกค้านะฮะสะสมด้วยนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมี magazine นะฮะในกล่องไม่มีอะไร ครับผมก็มีที่กันชื้นฮะ EC ประมาณนี้ครับไม่มีแบตนะฮะผมเดี๋ยวผมลองใส่ดูว่า ลองดูว่าจะใส่แบตทดสอบได้ไหม เนี่ยใส่ง่าย ทดสอบดูนะครับผม ครับ โอเคนะครับลองดู นี่ก็ทดสอบยิงแบบนี้ก็ได้นะผมว่าเนาะ คือไม่ต้องใส่ลูกก็ได้ นะครับผม ว่า ครับผม ครับอย่างนี้ก็ได้โอเคเนาะจัดส่งให้ เพราะมันก็จะออกอยู่แล้วปั่นลูกออกมาโอเคนะครับผม จะจัดส่งให้เลยครับไม่ต้องรีบเลยเย็นแล้วครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับเราจัดส่งให้ทันทีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ